สวัสดีครับ การทำงานในที่อับอากาศนั้น เราจะต้องมีหลักการและวิธีทำงานให้ปลอดภัย แต่ก่อนอื่นเรามารู้จักที่อับอากาศกันก่อนนะครับ ที่อับอากาศหมายถึงที่ซึ่งมีทางเข้าออกจำกัด และมีการระบายอากาศไม่เพียงพอทำให้อากาศที่อยู่ภายในอยู่ในสภาพที่ไม่ถูกสุขลักษณะและปลอดภัย อย่างไรก็ตาม ที่อับอากาศอาจไม่จำเป็นต้องเป็นที่ที่มีทางเข้าออกจำกัดเสมอไป อาจเป็นลักษณะบ่อเปิด เช่น บ่อบำบัดน้ำเสีย บ่อตะกอน หรือหลุมบ่อขนาดใหญ่ที่ถูกขุดลงไปในดิน ท่อ ถัง โพรงถ้ำ อุโมงค์ หรือภาชนะบรรจุขนาดใหญ่ ซึ่งสภาพที่เหล่านี้ล้วนแต่เป็นที่ที่มีสภาพแวดล้อมจัดเป็นบรรยากาศอันตรายแทบทั้งสิ้น ลูกจ้างที่ลงไปอาจหมดสติหรือเสียชีวิตได้ เนื่องจากขาดอากาศหายใจ หรือสูดหายใจเอาสารพิษเข้าไปในระบบทางเดินหายใจ หรือได้รับอันตรายจากการระเบิด การลุกติดไฟของฝุ่น หรือไอระเหยของสารไวไฟภายในนั้นได้ บรรยากาศอันตราย คือสถานที่อาจทำให้ลูกจ้างได้รับอันตรายจากสภาวะอย่างใดอย่างหนึ่ง 1. มีออกซิเจนในอากาศน้อยกว่าปกติ ซึ่งออกซิเจนเหลือน้อยกว่า 17% จะมีอาการอึดอัด แน่น หายใจถี่ หัวใจเต้นเร็วขึ้น การมองเห็นแย่ลง มีปัญหาการประสานงานของกล้ามเนื้อ เหนื่อยล้า หอบ เมื่อออกซิเจนเหลือน้อยกว่า 10% จะมีอาการคลื่นไส้ อาเจียน และหมดสติ และเมื่อออกซิเจนเหลือน้อยกว่า 6% จะทำให้หมดสติอย่างรวดเร็ว และเสียชีวิตได้ภายในไม่กี่นาที ฉะนั้นระดับปริมาณออกซิเจนที่สามารถทำงานได้คืออยู่ระหว่าง 19.5% ถึง 23.5% 2. มีก๊าซ ไอ ละออง ที่ติดไฟหรือระเบิดได้ เกิน10%ของค่าความเข้มข้นขั้นต่ำของสารเคมี แต่ละชนิดในอากาศที่อาจติดไฟหรือระเบิดได้ 3. มีฝุ่นที่ติดไฟหรือระเบิดได้ ซึ่งมีค่าความเข้มข้นเท่ากับ หรือมากกว่าค่าความเข้มข้นขั้นต่ำของสารเคมี แต่ละชนิดในอากาศที่สามารถติดไฟหรือระเบิดได้ 4. มีสารเคมีที่มีความเข้มข้นเกินมาตรฐานความปลอดภัยในการทำงานที่กำหนดไว้ บ่อหมักดองมะม่วง ภายในบ่ออาจเกิดแก๊สที่เกิดจากสารเคมีที่ใช้ในการฟอกขาว หรือก๊าซซึ่งเกิดจากการหมักดอง เช่น ก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ คาร์บอนไดออกไซด์ และไฮโดรเจนซัลไฟด์ ผู้ที่ลงไปอาจหมดสติเพราะขาดก๊าซออกซิเจน หรือได้รับพิษเฉียบพลันจากแก๊สต่างๆ ห้องเก็บปลาภายในเรือประมง อาจมีปลาเน่าเสียอยู่ภายในหลายวัน ทำให้เกิดการสะสมของก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ เมื่อเกิดฝาออกก๊าซที่อยู่ภายในจะแพร่กระจายออกมาทันที ผู้ที่เปิดฝาอาจหมดสติตกลงไปในห้องเก็บปลาหรือเสียชีวิตทันที จากการได้รับพิษเฉียบพลันจากสารเคมีได้
การทำงานเชื่อมในแท็งก์ ถัง หรือท่อ ทำให้เกิดภูมิโลหะ ก๊าซต่างๆ เช่น ก๊าซไนโตรเจนออกไซด์ ก๊าซไนโตรเจนไดออกไซด์ ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ และก๊าซโอโซน หรืออาจเกิดการรั่วไหลของก๊าซ เนื่องจากลืมปิดวาล์ว หรือสายก๊าซรั่ว ทำให้เกิดการสะสมของก๊าซที่อยู่ในระดับที่สามารถติดไฟหรือระเบิดได้ การทำงานในสถานที่อับอากาศอย่างปลอดภัยนั้น ต้องมีมาตรการจัดการการทำงานในสถานที่อับอากาศในแต่ละแห่งอย่างถูกต้องเหมาะสม ตามสภาพแวดล้อมของที่อับอากาศนั้นๆ และลักษณะของการทำงาน และทุกคนที่เกี่ยวข้องต้องปฏิบัติตามกฎของการทำงานที่กำหนดไว้อย่างเคร่งครัด และยึดกฎ 3 ประการดังนี้ ประการที่ 1 งานใดหากหลีกเลี่ยงได้ ไม่จำเป็นต้องทำงานในสถานที่อับอากาศ ให้นำไปทำที่อื่นแทน ประการที่ 2 ปฏิบัติตามกฎระเบียบความปลอดภัยในการทำงานที่กำหนดไว้อย่างเคร่งครัด และประการที่ 3 มีการจัดการอย่างเหมาะสมเพื่อความปลอดภัยในการทำงานในที่อับอากาศ และมีการช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน เมื่ออยู่ในที่อับอากาศ ผู้ปฏิบัติงานจะมีความเสี่ยงจากการได้รับอันตรายจากการทำงาน ทั้งในด้านปัจจัยทางเคมี ทางกายภาพ และการเกิดอุบัติเหตุต่างๆ ลูกจ้างที่ลงไปอาจหมดสติ หรือเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ หรือสูดหายใจเอาสารพิษเข้าไปในทางเดินหายใจ หรือได้รับอันตรายจากการระเบิด การลุกติดไฟของฝุ่น หรือไอระเหยของสารไวไฟ ซึ่งสถานที่อับอากาศแต่ละแห่งมีสภาวะอันตรายเกิดขึ้นได้แตกต่างกัน ดังนั้น ก่อนเข้าไปทำงานทุกครั้ง จำเป็นต้องวิเคราะห์อันตรายที่เกิดขึ้น และการป้องกันอันตรายเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน โดยมีแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการทำงานในที่อับอากาศดังนี้ การทำงานในที่อับอากาศ แต่ละครั้งจะต้องมีลูกจ้างทำงานไม่น้อยกว่า 3 คน โดยแต่ละคนจะต้องปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งที่กำหนดได้แก่ 1. ผู้ควบคุมงาน 2. ผู้ช่วยเหลือ และ 3. ลูกจ้างที่ทำงานในสถานที่อับอากาศ ลูกจ้างคนเดียวกันจะปฏิบัติหน้าที่หลายตำแหน่งในคราวเดียวกันไม่ได้ และต้องได้รับการฝึกอบรมความปลอดภัยในการทำงานในสถานที่อับอากาศตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่มีการกำหนดไว้ จัดให้มีอุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคลที่เหมาะสมกับลักษณะงาน และเป็นไปตามมาตรฐานที่ได้มีการกำหนดไว้ หากที่อับอากาศมีเส้นใยฝุ่น ละอองอากาศ ไอ ฟูม จะต้องมีหน้ากากกรองอากาศที่เหมาะสมกับมลพิษให้ลูกจ้างสวมใส่ หรือหากมีสารเคมีที่มีปริมาณความเข้มข้นมาก นายจ้างจะต้องจัดหาอุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคล ชนิดส่งอากาศช่วยหายใจ นอกจากอุปกรณ์ป้องกันภัยส่วนบุคคลแล้ว จะต้องมีอุปกรณ์ช่วยเหลือเตรียมไว้ด้วย
และมีผู้ช่วยเหลือเตรียมพร้อมอยู่ด้านนอก สามารถติดต่อสื่อสารกันได้ตลอดเวลา ผู้ช่วยเหลือจะต้องได้รับการฝึกให้สามารถปฏิบัติการได้อย่างถูกต้อง และใช้อุปกรณ์ช่วยเหลือที่จัดเตรียมไว้อย่างมีทักษะและความชำนาญทันทีเมื่อเกิดความผิดปกติขึ้น มีการติดต่อสื่อสาร และมีระบบการให้สัญญาณระหว่างผู้ช่วยเหลือที่อยู่ภายนอก และผู้ปฏิบัติงานที่อยู่ในที่อับอากาศ เพื่อคอยติดต่อ สังเกต และสื่อสารกันตลอดเวลา และทำการแจ้งเหตุฉุกเฉินเมื่อเกิดเหตุขึ้น รวมทั้งการให้ความช่วยเหลือกับคนข้างใน ใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่เหมาะสมในที่อับอากาศ และหากที่อับอากาศมีสารไวไฟหรือระเบิดได้ อุปกรณ์ไฟฟ้าจะต้องเป็นชนิดที่สามารถป้องกันมิให้เกิดการติดไฟ หรือระเบิดจากตัวอุปกรณ์ได้ รวมทั้งจะต้องมีการตรวจสอบอุปกรณ์ไฟฟ้าให้มีสภาพสมบูรณ์ สามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัย กรณีลูกจ้างที่ทำให้เกิดความร้อนหรือประกายไฟ เช่น การเชื่อม การเผาไหม้ การย้ำหมุด การเจาะ หรือการขัด จะต้องแน่ใจว่าไม่มีบรรยากาศอันตรายที่จะทำให้เกิดการลุกไหม้หรือระเบิดได้
จัดทำแผ่นป้ายที่อับอากาศ
อันตราย ห้ามเข้า และป้ายห้ามสูบบุหรี่ ให้มีขนาดมองเห็นได้อย่างชัดเจน ติดตั้งไว้บริเวณเข้าออกที่อับอากาศทุกแห่ง ทั้งนี้เพื่อให้ลูกจ้างได้ทราบว่าสถานที่นี้เป็นที่อันตราย โดยพื้นของป้ายต้องเป็นสีแดง อักษรสีขาว ที่อับอากาศที่มีลักษณะเป็นช่อง โพรง หลุม หรือถ้ำ ต้องจัดให้มีสิ่งปิดกั้นไม่ให้มีใครเข้า หรือตกลงไปได้ ซึ่งอาจใช้ฝาปิดหรือจัดทำรั้วกั้นก็ได้ โดยรั้วกั้นจะต้องมีความสูงไม่น้อยกว่า 90 เซนติเมตร มีระบบการอนุญาตก่อนเข้าทำงาน เพื่อเป็นการตรวจสอบทั้งระบบซ้ำอีกครั้ง ผู้ปฏิบัติงานจะต้องได้รับการอนุญาตก่อนเข้าไปทำงาน ผู้มีหน้าที่รับผิดชอบในการอนุญาตคือนายจ้าง หรือลูกจ้างที่ได้รับการอบรมแล้ว ซึ่งต้องไม่ใช่คนเดียวกับผู้ควบคุม ผู้ช่วยเหลือ หรือลูกจ้างที่ทำงานในที่อับอากาศ โดยนายจ้างต้องมอบหมายเป็นหนังสือ ต้องทดสอบสภาพอากาศก่อนและระหว่างการทำงาน จนกว่าผู้ปฏิบัติงานจะออกจากสถานที่ทำงานนั้น เพื่อหาปริมาณก๊าซออกซิเจนในบรรยากาศการทำงาน ซึ่งควรมีค่าอยู่ระหว่าง 19.50% ถึง 23.50% จึงถือว่าเป็นสภาพอากาศที่ปกติ และในบางลักษณะงานต้องตรวจสอบหาปริมาณก๊าซ ไอ ละออง หรือสารเคมีในบรรยากาศการทำงาน ซึ่งไม่ควรเกิน 10% และสำหรับฝุ่นต้องมีค่าไม่เกินปริมาณที่สามารถติดไฟหรือระเบิดได้ ในระหว่างที่ลูกจ้างกำลังทำงาน ต้องปิดกั้น หรือการกระทำใดๆ เพื่อป้องกันไม่ให้พลังงาน สาร หรือสิ่งที่เป็นอันตรายจากภายนอกเข้าสู่ที่อับอากาศ เช่น การจัดทำแผ่นกั้นหรือการปิดวาล์ว มีการจัดการในเรื่องระบบระบายอากาศอย่างเหมาะสม ยิ่งช่องเปิดกว้างมากขึ้นก็จะทำให้การระบายอากาศนั้นดีขึ้น หรือหากไม่สามารถดำเนินการได้ ต้องมีระบบการนำอากาศจากภายนอกเข้า และดึงอากาศในที่อับอากาศออกไป
ข้อปฏิบัติเหล่านี้จำเป็นอย่างยิ่งที่ผู้เกี่ยวข้องจะต้องรู้เพื่อนำไปเป็นแนวปฏิบัติ ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยของลูกจ้างที่ทำงานในที่อับอากาศ และอย่าลืมปฏิบัติตามกฎระเบียบที่ได้กำหนดไว้อย่างเคร่งครัดนะคะ